สวัสดีครับ นี่เป็นครั้งที่ สอง ในชีวิตนะครับ ที่ผมรอดูการ release ซิงเกิลใหม่นะครับ ครั้งแรกในชีวิตก็คือตอนดูลาลิซ่านะฮะ นั่นเอง แล้วก็ครั้งนี้ครับ ไม่พลาดแน่ ๆ กับ Sexy Girl ซึ่งเป็นความร่วมมือนะฮะ เรียกว่า collaboration นะครับ ของ ดี เจ Snake Ozuna Megan Thee Stallion และ Lisa ของเราครับ เป็นกระแสที่เราเรียกว่ามันมากกว่ากระแสนะฮะ เราเรียกว่า soft power มันคือพลังของศิลปะ พลังของ pop culture นะครับ แล้วมันมิติที่หลายอย่างมาก เนื่องจากว่าลิซ่าเป็นคนไทยของเรานะครับ ที่เธอ โอ้โห รักในทางนี้มี passion ทางนี้ แล้วก็ดิ้นรนนะฮะ struggle thrive จนประสบความสำเร็จได้ไปอยู่ในสังกัด Blackpink แล้วเธอเป็นแรปเปอร์ที่ก็มีผลงานติดตามนะครับ มีคนตามล้นหลามนะฮะ จนได้ออกซิงเกิลแล้วก็ประสบความสำเร็จสร้างสถิติมากมายนะครับสำหรับล่าสุดเลย Money นี่ก็ขึ้นชาร์ต คนอเมริกันชอบมาก ๆ แสดงว่าการแรปของเธอนั้น เข้าขั้นคุณภาพ quality professional จริง ๆ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเธอจะทำสถิติอีกหรือไม่นะครับ แต่ครั้งนี้ต้องบอกว่าร่วมงานกับอีก สาม ท่านนะครับ แต่แน่นอนเลยว่ามิติของการ react หรือว่ามิติของ critics หมายถึงว่าการวิพากษ์วิจารณ์นะครับ จะต้องมีเยอะขึ้นแน่ ๆ เขาเรียกว่าการการ speculate นะครับ มีการ speculate ว่าครั้งเนี้ยทั้ง สี่ คนเนี่ยจะประสบความสำเร็จแน่ ๆ ครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเป็นทั้ง สี่ คนที่มาจาก สี่ ทวีปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว โฆษณาฮะมาแล้ว โฆษณามาก่อนเลย three two one.